เทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเกม TS Online เวอร์ชันที่ทำใหม่เป็น NFT หรือที่เรียกว่า tsx นะครับก็วันนี้จะพามาดูตัวเกมคร่าวๆครับแล้วก็ตอบเรื่องที่เราถามกันเข้ามาบ่อยๆว่าแบบเกมเป็นยังไงต่างจากเดิมตรงไหนบ้างเปิดวันไหนหาเงินจริงได้ไหมก็เอาเรื่องเปิดวันไหนก่อนก็ตอนนี้ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการจากตัวเกมนะครับที่เจอัดคลิปอยู่ตอนนี้มาจากตอนที่เขาเปิด test แบบอัลฟาครับเป็นช่วงเวลาสั้นๆ สี่ถึงแปด มกราคมก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีทดสอบใหญ่อีกรอบนึงแล้วถึงจะเปิดจริงครับก็ยังไงถ้าเกิดใครสนใจตัวเกมก็กดติดตามตัวเพจเกมไว้ก่อนก็ได้ครับตัวลิงก์เจมีแปะไว้ให้ด้านล่างของตัวคลิปนี้แล้วแล้วทีนี้ถ้าเทียบข้อแตกต่างระหว่างตัวนี้กับ TS Online หนึ่ง พี ซี นะครับถ้าเอาแบบสรุปเลยอย่างเราเคยเล่นตัว TS Mobile กันมาแล้วใช่ไหมครับ TS Mobile มันก็จะอิงจาก TS Online หนึ่ง พี ซี เยอะคิดซะว่าเหมือนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันครับตัว NFT ตัวนี้หรือว่า tsx นะครับก็จะอิงจากตัว TS Mobile ทีนึงก็คืออาจจะเป็นราวๆ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันประมาณว่า TS Mobile เนี่ยคล้ายตัว TS Online หนึ่ง พี ซี ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็ไปคล้าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากไอตัว TS Mobile ต่ออีกทีนึงครับก็ว่าง่ายๆถ้าเกิดใครเคยเล่นตัว TS Online หนึ่ง มาหรือว่า TS Mobile มาน่าจะเข้าใจตัวเกมเวอร์ชันนี้ได้ไม่ยากครับแต่ว่าอาจจะมีมึนๆต้องศึกษาพวกระบบใหม่ๆหน่อยซึ่งก็เดี๋ยวจะพาไปดูระบบหลักๆใหญ่ๆในคลิปนี้นะครับโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับแน่นอนว่าพอมันเป็นเวอร์ชัน NFT แล้วเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มตัวระบบตลาดเข้ามาครับให้ผู้เล่นสามารถซื้อขายกันได้ก็คือจะสามารถกดดูจากในเกมได้เลยนะครับจะเป็นปุ่มนี้นะครับหัวข้อนี้นะครับตลาดซึ่งพอกดเข้ามาแล้วนะครับอย่างแรกมันก็จะมีแจ้งเตือนก่อนใช่ไหมครับอันนี้จะยังไม่ได้เชื่อมตัวกระเป๋าเงินนะครับก็มีแจ้งเตือนเข้ามาแล้วก็ถ้าเกิดเป็นปุ่มในเกมเนี่ยจริงๆมันจะยังทำไม่ได้ทุกอย่างนะครับหลักๆเนี่ยมันจะสามารถเลือกของที่เราจะมิ้นจะขายได้ครับแล้วก็ส่งขึ้นไปที่ตัวหน้าเว็บหรือว่าพอซื้อของจากตัวหน้าเว็บมาแล้วก็คือสามารถกดรับเข้าในเกมได้จากหัวข้อนี้เหมือนกันหมายถึงว่าเดี๋ยวพอตอนเราใช้งานจริงนะครับจะต้องมีเข้าไปดูตัวหน้าเว็บที่มันเป็นตลาดเพิ่มเติมตรงนั้นด้วยแต่ว่าตอน test อันนี้มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์ครับก็เดี๋ยวไว้เจอัปเดตให้ดูอีกทีนึงละกันหลักๆถ้าเป็นตัวเว็บตลาดกลางนะครับก็จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับก็สามารถใช้งานได้ง่ายครับเหมือนคิดซะว่าเราซื้อของออนไลน์ขายของออนไลน์แบบนี้ก็ได้ครับทีนี้แล้วของที่สามารถขายได้ในเวอร์ชันนี้นะครับก็จะมีตามนี้เลยอย่างแรกนะครับก็คือจะเป็นตัวสัตว์ขี่ครับอ่านี่นะพวกสัตว์ขี่ที่แบบว่าเป็นรูปร่างหน้าตาเท่ๆที่เราได้มาใช่ไหมครับไม่ว่าจะได้จากไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถขายได้แล้วก็ถัดจากสัตว์ขี่นะครับก็แน่นอนว่าตัวแฟชั่นเนี่ยก็ได้เหมือนกันสองอันนี้ส่วนตัวเจว่าค่อนข้างโอเคนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะมีสัตว์ขี่หรือว่าแฟชั่นที่เราอยากได้มากๆใช่ไหมครับแบบว่าอยากได้แค่บางชิ้นชิ้นเดียวแต่ว่าสุ่มเองเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่ได้สักทีก็สามารถหาได้ง่ายขึ้นครับซื้อจากตลาดก็ได้รวมถึงถ้าเกิดสมมติใครเปิดสัตว์ขี่เปิดแฟชั่นได้ซ้ำมาเยอะๆใช่ไหมครับอันซ้ำเนี่ยไม่ได้ใช้เนี่ยก็สามารถขายได้เงินคืนมาหน่อยนึงก็ยังดีใช่ไหมครับเนี่ยอย่างนี้เจก็มีได้แฟร์ซ้ำมาใช่ไหมสัตว์ขี่เนี่ยก็มีซ้ำสองอันก็ส่วนที่ซ้ำเนี่ยไปขายได้เหมือนเงินทอนได้ครับแต่ว่าสองส่วนนี้เนี่ยจริงๆไม่เท่าไหร่ครับส่วนที่เจว่ามันจะแพงแล้วก็สามารถทำเงินได้ดีเนี่ยถ้าเกิดสมมติใครดวงดีๆนะครับก็จะเป็นสองชิ้นนี้เลย จะเป็นเซตอุปกรณ์เทพครับ อันนี้เดี๋ยวอธิบายเต็มๆในส่วนถัดไปของตัวคลิปนะครับ ก็คือว่าง่ายๆเวอร์ชันนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นไอตัวเซตเทพนะครับแทนของสวมใส่ปกติ แล้วก็แน่นอนว่าของเทพเนี่ยมันก็จะมีออฟต่างกันไปครับเนี่ยบวก เอส พี เปอร์เซ็นต์ เอส พี สูงสุด อันนี้คือแต่ละคนก็ได้ออฟไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราสุ่มแล้วมันออกอะไร ซึ่งไอเซตพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างเทพมากครับ ก็ยังไงต้องใส่ให้ตัวละครเก่งใช่ไหมครับ แล้วถ้าเกิดสมมติได้ออฟสวยๆเนี่ยก็ยิ่งดีเลย แถมออฟเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราสุ่มได้ค่าอะไรนะครับ บางทีออกว่องไวเนี่ยแต่ว่ามันก็มีแกว่งครับ เช่นแบบสมมติถ้าเกิด J off ขึ้นไปมากขึ้นใช่ไหมครับ อาจจะแบบว่าบวกว่องไวขึ้นมาแบบว่าไวจากเจ็ดเป็นเก้าหรือบางคนอาจจะดวงดีเจ็ดเป็นสิบ เจ็ดเป็นสิบห้าอะไรเงี้ยครับ ก็คือต้องหาแบบว่าทางออฟตรงกับที่เราอยากได้ แล้วก็ต้องเป็นแบบว่าตัวเลขที่เยอะด้วย ก็น่าจะเป็นระบบที่เราได้อัพตัวละครกันยาวๆครับ รวมถึงถ้าเกิดสมมติใครจะรีแบบว่าวัดดวงเสี่ยงโชคมาขายของเนี่ยครับ ถ้าดวงดีๆได้ออฟเทพๆคนหาเยอะๆก็น่าจะขายได้หลายตังค์อยู่ครับ เสร็จแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งโซขุนพลอันนี้ก็ไม่ต่างกันครับ ก็คือเหมือนถึงว่าเป็นของสวมใส่เทพๆที่แบบว่าเพิ่งมีมาในเวอร์ชันนี้เหมือนกัน แต่ว่าใส่ให้ตัวขุนพลนะครับ ก็คือขุนพลเนี่ยมันจะได้ตัว stat เสริมไปค่อนข้างเยอะ อันนี้เดี๋ยวพูดถึงรายละเอียดเต็มๆในช่วงถัดไปเหมือนกัน ตัวขุนพลเนี่ยได้ stat ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีสุ่ม skill ใหม่ด้วยครับ ก็จะเหมือนกับเซตตะกี้เลย ถ้าเกิดสมมุติเราได้ตัว soul ขุนพลที่แบบว่าให้ stat เยอะๆมา ได้ skill ดีๆมา ก็น่าจะหลายตังค์อยู่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ซื้อขายก็แน่นอนว่าต้องมีตัวเหรียญที่เป็นหน่วยกลางในการซื้อขายแลกเปลี่ยนใช่ไหมครับ ก็ตัวเหรียญเนี่ยเราแลกจากเหรียญอื่นได้ตามปกติ ตามแบบว่าพวกเกม NFT ทั่วไปใช่ไหมครับ รวมถึงขุดจากในตัวเกมด้วย ก็ถ้าเกิดไปขุดจากในตัวเกมนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อนี้เลยครับ ขุดเหรียญ อันนี้ตัวระบบขุดเนี่ยถือว่าชิลมากเลยครับ ก็คือปล่อยขุดเฉยๆเลย เราออฟไลน์ก็ยังขุดต่อนะครับ ก็คือเราเนี่ยเราดูในรูปนะครับ มันจะมีแบบว่าให้ไอตัว stamina เป็นค่าความอิ่มใช่ไหมครับ เราหาพวกเนี่ยอาหารสี่ชิ้นนี้มาได้นะครับ ให้ตัวปลาตัวเยากิน มันจะได้ค่าความอิ่มมา แล้วพอความอิ่มมันไม่เหลือศูนย์เนี่ย ก็คือมันขุดเรื่อยๆเลยนะครับ อย่างนี้เนี่ยจะให้มันกินน่องไก่ใช่ไหมครับเนี่ย กินน่องไก่เสร็จมีค่าความอิ่มหนึ่งห้าห้าห้า มันก็จะขุดเหรียญให้เราไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าตัวค่าความอิ่มนี้จะหมดนะครับ ก็คือตอนขุดเนี่ยสมมุติเราได้ตัวอาหารที่เป็น stamina มาแล้วนะครับ ก็คือง่ายมาก แต่ว่าตัวอาหารเนี่ยไม่แน่ใจว่าหายากหรือเปล่านะครับ อย่างตอนทดสอบเนี่ยยังไม่มีให้หาเพิ่มเลย ที่เห็นมีในตัวก็คือเป็นตัวเกมเขาส่งให้ตอนช่วงทดสอบ ก็เดี๋ยวตอนเปิดจริงต้องมาดูกันอีกทีครับว่าไอตัว stamina ที่ว่าเนี่ยหายังไงหายากไหมต้องตบตีกันเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวระบบ soul ขุนพลหรือว่าวิญญาณขุนพล อันนี้ว่าง่ายๆเป็นไอเทมสวมใส่ให้ขุนพลเราแบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ แต่ว่าโหดมากเลยครับ ได้ stat เยอะมากแล้วก็ได้ skill ใหม่ด้วย ก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ หัวข้อนี้นะวิญญาณนะครับ soul ขุนพลหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือมีแบ่งตามเกรดด้วยนะครับ ก็แน่นอนว่ายิ่งเกรดที่มันเป็นสีไกลๆเนี่ยก็ยิ่งโหดใช่ไหมครับ ดูอย่างอันนี้ละกัน ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับตัว soul อย่างแรกเราดูก่อนก็คือตัว soul เนี่ยมันมีเพิ่ม stat ให้ตัวขุนพลเราใช่ไหมครับ แล้วก็เพิ่มเยอะด้วย อันนี้มันเป็นวิญญาณม่วงนะครับ ค่าวิญญาณเนี่ยมันคือจะเป็นคูณจุดสามห้านะครับ ก็คือหมายถึงว่าอย่าง soul ตัวนี้เนี่ยมันร้อยสิบใช่ไหมเวลาเราใส่เข้าไปให้ขุนพลนะครับ ก็คือได้จุดสามห้าของร้อยสิบก็คือจะเป็นเลขข้างหลังเนี่ยครับที่มันวงกลมสีดำไว้ให้อ่ะไม่ใช่วงกลมพูดผิดเป็นวงเล็บสีดำไว้ให้ ก็คือเนี่ยขนาดเป็นตัว soul เดิมๆนะครับยังไม่อัปเกรดเลยเนี่ยเกรดสีม่วงนะครับเราใส่ให้ตัวขุนพลเราเข้าไปเนี่ย all stat ประมาณสามสิบแล้วใช่ไหมครับเยอะมากคือต่างเยอะเลยนะครับถ้าเกิดสมมติเป็นแบบไอตัวที่เป็นสีขาวเนี่ยเนี่ยเลเวลหนึ่งอะไรเท่ากันนะครับได้ all stat ประมาณสามใช่ไหมถ้าเกิดเป็นสีเขียวเนี่ยก็ประมาณแบบว่าประมาณสิบประมาณห้าอะไรก็ว่าไปอันนี้โดดมาสามสิบเลยนะครับเยอะมากยังไม่รวมว่าเราสามารถอัปเกรดตัว soul เพิ่มได้นะครับก็คือเนี่ยจะมีอัพตัวเลเวล soul ใช่ไหมครับเต็มสองร้อยก็คือไอ้ stat ที่ว่าเนี่ยที่เป็นเลขทั้งหลายเนี่ยมันจะมากขึ้นนะครับแล้วก็มีอัพตัวเลเวลดาวด้วยอันนี้ก็คือเหมือนแบบอัพเลเวลกับอัปเกรดขั้นอะไรเงี้ยครับก็ได้ stat มากขึ้นไปอีกแล้วก็ทีนี้ที่เด็ดสุดนะครับเราสังเกต skill ด้านขวานี้ไหมครับก็คือไอ้ skill พวกนี้เนี่ยพอเราใส่ให้ตัวขุนพลเราไปแล้วนะครับมันจะได้ skill พวกนี้มาใช้ได้เลยแต่ว่าต้องเป็น skill แบบว่าธาตุเดียวกันนะครับก็คือว่าง่ายๆด้วย soul ขุนพลเนี่ยขุนพลเราสามารถเรียน skill ใหม่ในธาตุเดียวกันได้นะครับแล้วแบบข้ามขั้นได้เลยนะแบบว่าเป็นตัวยังไม่จุติเงี้ยใช้ skill ของจุติสองแบบนี้ก็ได้นะครับเราอาจจะหาแบบโกงๆเช่นลกซุนเนี่ยครับปกติมันก็ stat ดีอยู่แล้วใช่ไหมครับมีอัญเชิญน้ำด้วยกลายเป็นว่าลกซุนเนี่ยจะมีทั้งอัญเชิญมีทั้งน้ำแข็งจักรทั้ง heal ทั้งชุบชีวิตสลายสภาวะทำได้หมดทุกอย่างในตัวเดียวนะครับถ้าเกิดเราหา soul ได้แบบว่า skill ครบๆใช่ไหมครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับตัว soul แต่ว่าเดี๋ยวเจพาไปดูเพิ่มแล้วกันนะครับก็อย่างนี้ได้มาสี่ skill นี่ถือว่าโอเคใช่ไหมครับแต่ว่าเป็น skill ธาตุแสงเราอาจจะไม่ได้ใช้ขุนแสงเท่าไหร่ตอนแรกแต่ว่าจริงๆตอนหลังๆก็ได้ใช้นะครับเนี่ยบางตัวบอกว่าเจล็อกเก็บไว้อย่างนี้ก็เป็นธาตุน้ำใช่ไหมแต่ว่า skill อาจจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะครับเนี่ยบางตัวก็มันจะเป็นไอ้นี่ครับอย่างอันเนี้ย skill ดีใช่ไหม skill ดีแต่ว่าเป็น soul ขั้นไม่ค่อยเยอะเนี่ยจะเป็นซ่อนล่างตีสลบตีกระจาย skill ได้ใช้หมดเลยใช่ไหมครับของธาตุลมแต่ว่าทีนี้จะบอกว่าถ้าเกิดสมมุติเราได้ soul ที่เป็น skill ดีๆที่เราหาใช้มานะครับต่อให้เป็นเกรดไม่เยอะเนี่ยหมายถึงว่าเป็น soul แบบว่าขั้นสีขาวอย่างเงี้ยครับแต่ว่าถ้าเกิดได้ skill ดีมานะครับก็เก็บไว้เนี่ยอย่างนี้เป็นม่านคุ้มกันใช่ไหมครับเจก็เก็บไว้เผื่อได้ใช้เก็บไว้เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราจะอัพเลเวลตัว skill ที่มาจาก soul นะครับอย่างอันนี้มันเป็นม่านคุ้มกันเลเวลหนึ่งใช่ไหมถ้าเจอยากให้มันเป็นม่านคุ้มกันเลเวลสองเลเวลสามเนี่ยก็คือต้องหา soul ตัวอื่นครับที่แบบว่ามีม่านคุ้มกันเอามาย่อยให้ตัวหลักเรางี้ครับก็สรุปว่าตัว soul เนี่ยพยายามหาขั้นสูงๆใช่ไหมครับได้ stat เยอะๆแล้วก็หา skill ดีๆทั้งอันที่เป็นขั้นสูงกับขั้นไม่สูงด้วยเพราะว่าเผื่อไว้อัพขั้นนะครับแล้วก็ soul ที่มันเป็นแบบว่าประเภทตัวละครซ้ำนะครับก็ต้องเก็บไว้ในการอัพดาวตรงนี้เหมือนกันเดี๋ยวพาไปดูพวกหน้าต่างอัพแบบไวๆนะครับก็อย่างนี้จะเป็นการรวม soul ใช่ไหมรวม soul ที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้แน่ๆเงี้ยครับก็หลอมสุ่มเป็นตัวใหม่นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมตัวหลอมนี่นะครับได้ตัวใหม่มา skill ใหม่อาจจะเลื่อนขั้นได้จากการหลอมก็ได้นะครับถ้าดวงดีๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือใส่ soul เข้าไปมันก็จะบอกว่าขุนพลที่เราใช้อยู่เนี่ยมี soul ตัวไหนได้ skill อะไรมานะครับเนี่ยแล้วก็พวกนี้เสริมแกร่งใช่ไหมอันนี้จะเป็นไอตัวอัพเลเวลเนี่ยครับที่ตอนเนี้ยหนึ่งทับหนึ่งร้อยเนี่ยถ้าเกิดสมมติเจอัพไปนะครับกดไปเนี่ยอ่ามันก็จะขึ้นมาเป็นเลเวลสิบเอ็ดทับหนึ่งร้อยไอตัว stat ข้างหน้ามันก็จะเยอะขึ้นนะครับก็มีอัพเวลอัพดาวอะไรตามที่บอกไปเนี่ยครับอ่านี้จะเป็นอัพดาวเนี่ยคือไม่มีตัวอย่างให้ดูแต่ว่าก็คือกินตัวซ้ำกินที่มันเป็นอีกกิมเหมือนกันในการขึ้นดาวตรงนี้นะครับ แล้วก็เลเวล skill อ่านี่ก็คือจะเป็นเนี่ยอย่างตอนนี้ม่านเลเวลหนึ่งใช่ไหมครับเราใส่อันนี้เข้าไปอันนี้เจลอง test ให้ดู อันนี้นะครับใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยไอตัวนี้ก็จะได้เป็นม่านเลเวลสองนะครับอ่าแต่ว่าแป๊บหนึ่งต้องกดล็อกออกก่อน อ่าแป๊บหนึ่งนะกดไปกดมาแล้วเละหมดอ่ะนี่นะครับใส่ม่านเอาตัวอะไรก็ได้ไม่ต้องเป็นเกรดเดียวกันก็ได้มีม่านมานะครับในการอัพม่านเนี่ยจะได้เป็นม่านเลเวลสองละก็คืออย่างที่บอกว่าต้องหาตัวที่เกรดไม่ต้องสูงแต่ว่าเป็น skill ที่เราใช้งานเก็บไว้ด้วยในการอัพ skill นะครับแล้วก็นี่อาจจะอันนี้จะยังไม่ได้ลองไม่แน่ใจอาจจะเป็นคล้ายๆกับว่าคล้ายๆกับรี stat ไอตัวไอ้นี่นะครับตัวขุนพลโซมันนะครับหรือว่าอย่างนี้เดี๋ยวเจลองกดดูนิดนึงแล้วกันครับก็มีตัวยันกับตัวเหรียญพอดีใช่ไหมครับลองกดดูอ่านี้นะครับก็คือจะเป็นคล้ายๆกับว่ารี stat เนี่ยแหละครับเรารีให้มันได้แบบว่าที่เราต้องใช้นะครับอาจจะแบบว่าถ้าเกิดเป็นสาย damage หาโจมตีเยอะๆหาปัญญาเยอะๆอะไรประมาณนี้ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวเซตอุปกรณ์เทพครับก็คือเป็นอุปกรณ์เป็นเซตเข้ามาใหม่นะครับเทพมากทำให้เราไม่ต้องไปใส่แบบว่าของเก่าๆที่เราจำได้เลยครับพวกบอกว่าเซตร้อยแปด ร้อยยี่สิบเซตหอนกยูงอะไรเงี้ยครับก็คือใส่เป็นพวกนี้แทนแต่ว่าพวกนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าทำง่ายนะครับก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันจะต้องสุ่ม orb ค่อนข้างเยอะครับคืออัพขั้นอะไรพวกนี้ก็ลำบากระดับหนึ่งแล้วก็ที่ยากกว่าก็คือสุ่ม orb ให้ได้ตรงกับที่เราใช้งานด้วยแล้วก็ได้ตัวเลขเยอะๆนะครับหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับก็คืออย่างแรกเนี่ยถ้าเกิดใส่เป็นเซตใช่ไหมครับอย่างนี้เซตว่องไวหกชิ้นนะครับใส่ครบหกชิ้นไวบวกเจ็ดสิบห้าก็ถือว่าเยอะมากเลยใช่ไหมครับแล้วก็มันจะมี stat ต้นตามนี้ครับอย่างนี้เนี่ยมันเขียนว่า เอช พี บวกยี่สิบแล้วก็ max ยี่สิบใช่ไหมครับก็คือตอนแรกที่เราได้มาเนี่ยมันจะเป็นบอกว่า เอช พี อาจจะแบบบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองอะไรอย่างนี้ก่อนบวกนิดเดียวแล้วพอเราอัพขั้นไปนะครับมันก็จะ max ที่ยี่สิบตามที่มันบอกแล้วก็การตีบวกเนี่ยก็คือทุกๆสามขั้นของการตีบวกนะครับมันจะมีการสุ่ม orb ข้างล่างมาให้ด้วยอย่างนี้ไอ้สีเขียวสี่บรรทัดเนี่ยคือเป็น orb พิเศษที่ได้จากการเจตีบวกมานะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นของขั้นสูงขึ้นหรือว่า tier สูงขึ้นเนี่ยไอตัวแถว orb นี้ก็จะมากขึ้นน้อยลงได้ด้วยแล้วก็เวลาสุ่มนะครับก็จะเป็นตามที่บอกไปเหมือนกันว่านอกจากเราจะต้องหา orb ที่เราอยากได้แล้วใช่ไหมต้องมานั่งลุ้นเลขอีกสมมุติแบบเราอยากเป็นสาย damage เราอยากหาค่าโจมตีนะครับโจมตีมันก็อาจจะมีสุ่มตั้งแต่แบบว่าหนึ่งถึงสิบเนี่ยครับถ้าเกิดสมมุติเราได้โจมตีบวกเก้ามาเทียบกับโจมตีบวกสองเนี่ยไอ้บวกสองนี่ก็ดูแบบว่าไม่ดีไปเลยใช่ไหมครับต้องรีใหม่อะไรงี้ก็คิดว่าตรงส่วนนี้น่าจะได้ทำของกันยาวๆอยู่ครับรวมถึงถ้าเกิดสมมติใครดวงดีๆได้ของสายอื่นมาแล้วไม่ใช้เนี่ยเอาไปขายก็น่าจะได้ราคาระดับหนึ่งครับเสร็จแล้วทีนี้ตัวเซตพวกนี้หาจากไหนใช่ไหมครับก็ถ้าว่าตามตรงตอนนี้ยังไม่ชัวร์เหมือนกันว่าได้จากที่ไหนได้บ้างนะครับเพราะว่าเกมมันเพิ่งทดสอบมันอาจจะมีเพิ่มในอนาคตใช่ไหมครับแต่ว่าตอนนี้เท่าที่เห็นก็จะมีได้จากอันนี้ครับอันนี้คือตอน test นะตอน test มีได้จากระบบตัวตีบอสอันใหม่อันนี้ครับก็คือคล้ายๆกับว่าเวลาเราบอทไปนะครับมันจะมีเก็บแต้มวิญญาณแต้มวิญญาณครบก็ได้ตีบอสตีบอสก็ได้เนี่ยครับตัวยุทธภัณฑ์เทพมานะครับอันนี้เป็นตีบอสเหมือนคล้ายๆกับบอสส่วนตัวที่แบบว่าใครบอทนานๆแล้วได้ตี ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวบอสโลกครับบอสโลกเนี่ยคือเขาทำมาใหม่นะมีแบบว่าคล้ายๆกับของรางวัลเพิ่มขึ้นเต็มเลยครับเนี่ยมีบัตรไอตัวอาวุธขุนพลใช่ไหมครับมีไอตัวเหรียญดวงวิญญาณเนี่ยคือสุ่มไอตัวโซขุนพลที่เราดูกันไปแล้วแล้วก็เนี่ยจะมีไอตัวเซตตะเกียครับเนี่ยคือมีตั้งแต่แบบว่าหนึ่งดาวจนถึงแบบว่าดาวเยอะๆเลยนะครับเนี่ยข้างล่างสุดห้าดาวเนี่ยครับห้าดาวแล้วก็เป็นเกรดสีแดงก็จะเอฟเฟกต์มันก็จะโหดขึ้นมากขึ้นเยอะเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับทั้งคนทั้งขุนเป็นใส่ตัวเซตพวกนี้แทนแล้วก็มีการแบบว่าต้องมารีออฟเยอะๆหาออฟที่ตรงกับการใช้งานเราแบบนี้นะครับ โอเคก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงเดี๋ยวไว้รอตัวเกมมันเปิดทดสอบอีกรอบหรือว่าเปิดจริงนะครับแล้วมีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันนะครับก็สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับผม
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่ปูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.